ครับผมแอดมิน Ertiga Club ครับ ทดสอบความประหยัดน้ำมันด้วย แล้วก็เป็นรถอเนกประสงค์เป็นรถครอบครัวครับ ส่วนใหญ่ เหมาะสำหรับการท่องเที่ยว แล้วก็ มาเที่ยว พักผ่อนกันวันนี้ครับ จังหวัดที่ อ่าร่มรื่นครับ ต้นไม้เยอะ แล้วก็ สโลแกนเราวันนี้ก็หลีกหนี ความวุ่นวายจากกรุงเทพ ออกมาสู่ต่างจังหวัดครับ
ทางแอดมินนะครับของ Ertiga Club แล้วก็ เอ็กซ์ แอล เซเว่น Club ที่ให้โอกาส ซูซูกิ ชุนหลีนครนายกนะครับในการที่จะมาต้อนรับดูแลสมาชิกของพี่แอดมินเพจนะครับผมรู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างมากเลยรวมถึงได้มีโอกาส เจอเจอเพื่อนๆนะครับ
เรียนเชิญ staff
แล้วก็พี่น้องหลายๆคนนะครับ
บริเวณหน้าเวทีสักครู่นะคะ
ที่มาเยี่ยมจังหวัดนครนายกเพื่อสร้าง ความตื่นเต้นให้หลายๆคนในการที่มาท่องเที่ยวในจังหวัดนครนายกการใช้สอยนะครับกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆ
หนึ่งสองสาม นะครับ
กดไลค์ค่ะ
หนึ่งสองสาม
สำหรับสมาชิกที่ลงทะเบียนใครยังไม่ meeting อย่างเป็นทางการนะคะ
นะครับซูซูกินครนายก ปราจีนสระแก้วและฉะเชิงเทรานะครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยที่ได้มีโอกาสต้อนรับ นะครับทั้งพี่ๆแอดมินเพจนะครับรวมถึงสมาชิกทุกคน นะครับสู่จังหวัดนครนายกนะครับ วันนี้เห็นครอบครัว Ertiga และ เอ็กซ์ แอล เซเว่น รู้สึกตื้นตันใจอย่างมาก นะครับรู้สึกว่าเป็นกันเอง แล้วพาลูกๆหลานๆพ่อแม่นะครับมาเที่ยวกัน นะครับในจังหวัดนครนายกต้องขอขอบคุณ นะครับแอดมินเพจอย่างสูงเลยครับ นะครับรวมรวมถึงขอต้อนรับนะครับทีมงานซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยนะครับที่มา ช่วยให้คำแนะนำเรื่องของ Ertiga นะครับไฮบริดตัวใหม่แล้วเป็นรุ่นเดียวในประเทศไทยณวันนี้นะครับที่เป็นเจ็ดที่นั่ง นะครับด้วยราคาที่เริ่มต้นแค่เจ็ดแสนกว่า นะครับน้องมา เที่ยวมาจอยในคลับครั้งนี้ผมรู้สึก ตื่นเต้นมากรู้สึกอบอุ่นนะครับ
เราไม่เคยจ้าง organize เราทำกันเองค่ะสมาชิกสูงสุดที่เราเคยจัดคือสี่สิบคันมีศูนย์ที่ไหนที่จะคอย support พวกเราร่างกายแข็งแรงปราศจากโควิดแล้วให้โควิดมันไปไกลๆเรานะคะ
ครับผมป้ายครับผม
เดี๋ยวรูปนะคะเอาป้ายค่ะ
ครับผมพร้อมครับ
หนึ่งสองสามไปค่ะ หนึ่งสองสามค่ะ เก่งเก่งมากเลย โอ้โห
รู้ข่าวได้ไงครับ
น้องวุฒิน้องวุฒิ หนูคันแรกใช่ไหมคะหนูคันแรกนะโอเค
แล้วใช้ซูซูกิอยู่นะครับผมครับผมเห็นว่าเป็นผู้ ต้องคนหนึ่งอ่ะมาปิดตรงนี้ ต้องไปเจอเลยนะครับ